สวัสดีค่ะ พาเสียบมาเที่ยวงานวัด
เที่ยวงาน มาดูระวงย้อนยุคกันเด้อ
ซื้อทางเฮาทางเฮาวัด เอาสื่อมานำ ร่อนติดสื่อกับสาง
เอามายายถือถือมั้ย
มากันนะเล็ก
รถน่ะ
เออเห็นอยู่ อันนี้ฮอดทางเฮาวัดละ แม่ก็มีทางคนนี้ นี่มีของขายนำ
อะไรคะคนสวย
ขนม
ประเทศเนี่ย
มาซื้อ
เออว่ะ ผมมันแล้วนี่เหรอ
<laughs>
ข้างแห้งไปแล้วนี่เหรอ
ควรจะอุ้มกับจะอุ้มนะทิพย์นะ
โอ้ยยกไปกับวิไลแล้วนางงามเลย คุณอ่ะบนนี้คุณ
อีกสองอาทิตย์จ้า
เอานัดในสองอาทิตย์ นี่อยู่มันเป็นมาเดี๋ยวนี้ละเออเห็นนี่เออเห็น
<laughs> มาฮอดแล้วทิพย์ทิพย์ไปเลยในรถไฟเหรอเรียกบัง
มากับวิลลี่เอาเลย
อ่า
เดี๋ยว
เอาเลยเอ้ยเปิดแฟลชรถแล้วมันจะแจ้งเนาะ เปิดรถ นี่คุณฐานระวงอยู่ทางคุณไป แสบยังมา
โอ้ยของที่พี่
ของทิพย์ได้เหลวเราอีกแล้วเลย <laughs> เลี้ยงดึง
มาเลยมาเลย
<laughs> ทางหน้า ฐานประลำอยู่ทางหน้า คนยังไม่หลายนะแม่งค่ำอยู่เนาะเขายังไม่เห็นหานอยู่
เออ ระวงอะไรเป็น
ยิงปืนนี้มาเลย <laughs> เอ้ยมาเรากำลังขึ้นลานแล้ว มีลานยิงปืนอันตอนกลางวันนั้น <laughs> คนกำลังลั่งมา แม่ไปพาเบิ่งนี่เด้งดึงบอก แม่พาไปเบิ่งเด้งดึงบอก
การคร่าวๆนะครับ ก็นักดนตรีขออนุญาตบทเพลงสักสองสามบทเพลงนะครับจากนั้นก็
เอาแล้วนี่ อันนี้มีแต่น้ำส้มเหรอ
คณะทำงานก็จะดำเนินการ ช่วงพิธีเปิด
อันนี้ไม่มีกาแฟ
ช่วงแรกก็จะเป็นการบรรเลงสักสองสามเพลงแล้วก็
เห็นแล้วแซ่บเป็นเลยแซ่บไม่เคยเที่ยวงาน
ไหว้ครูนะครับของนางรำสัจจะชาวนาครับ
พาเสียบมา
ช่วงผักกันดัง
ดินระบายสี เขากำลังเล่นลาน เนี่ยมารับกำลังเล่นลาน
คนจน รถยนต์ก็ไม่มีจะ ควายเกี่ยวเกียน
เอาพอละ
ควายเหลือโลก รักน้องก็ตั้งอก แต่ยาทำงานน้องแม่จะโต รักน้องจะนอบน้อมตามถูกรองบอกรักที่ยอมเสียมน ใจบ้างเถิดยอดรักจะขอใจนักเลยสาวหน้ามน ถึงพี่จะเป็นชาวนาน้องไม่ต้องเกรงว่าพี่จะมาจน
จักหน่อยจะย่างไปหน้าหาน
ขอให้พี่ขายข้าวไปก่อนขอให้พี่ขายข้าวไปก่อนพี่จะพาคนออก ขี่รถยนต์ พี่ชาวนาน้องจะหาอย่าคิดมอง รักของพี่ซื่อสัตย์จะลงถึงจะจนไม่มีความหมายไม่ว่า นวลจะขอบอกเดียวเดียวแค่น้องเอง รักพี่ไม่มีเสียงคลายขอน้องจงเชื่อใจพี่เถิดวันนี้รักของพี่ไม่มีละหลอกรักของพี่ไม่มีละหลอกไม่เหมือนคนบ้าที่นั่งรถ รักพี่ไม่มีเสียงคลายขอจงเชื่อใจพี่เถิดวันนี้
กำลังย่างไปเบิ่งหน้าอาหาร
รักพี่ไม่มีละหลอกรักของพี่ไม่มีละหลอกไม่เหมือนคนบ้า ที่นั่งรถเอง ประเพณีไทยเมื่อสมัยครั้งเก่าก็มือเล่นแห่
จะฟอด
ฟอน สู่ช่วงพวงมาลัย ตรงสงกรานต์สนาสนุกกันก็ใจ ยิ้มไหลน้องก็หลงเมื่อพบน้ำ ที่เฝ้ากอดน้องจะกอดคำเพียงอายคืนเดือนหงายพ่อพี่จูบน้องทุกทาง สอนนุนตักสัญญารักข้ามของฟางจนแสงเดือนจางไม่ยอมห่างน้องไปไกล
คนยังมีมาอยู่
วันปีเก่าเอ้ยปีเก่าปีนี้เศร้าจากผู้สาวเศร้าสงสาร คืนเดือนหนึ่งแสนจะหนึ่งเป็นพยาน ยามเกิด
คนกำลังนั่งมา
ลืมน้องคำของพี่เสียหมด ที่ได้โอ้ เที่ยวงานสงกรานต์เดือนอายจากเขาเดือน แล้วน้องหนีพี่ไปไหน หรือเจ้าจะมีเมียใหม่วิ่งเราวิ่งไล่ในวันสงกรานต์นัดกันมาแต่เมษาวันที่เก้า เจ้าปีนี้เศร้าขาดผู้เขาเศร้าสงสารคืนวันเพ็ญแสงจะเด่นเป็นไป
เอาเรียนเชิญนะเอาปรบมือให้กับนางรำของเราด้วยครับ
นางลาเพื่อนร้านแล้วเพื่อนหานแล้ว
ซื้อบัตรซื้อตั๋วด้านหน้าเวทีได้รอเลยนะครับ
สาวลำวงนี่ไทยบ้านโพนเด้อจ้ะสุ่ม สุ่มพองเสลอสุ่มปลาวะ สาวลำวงนี่สุ่มปลาเพื่อนบอก สาวบ้านโพนสาวรุ่นปลา <laughs> ไปเบิ่งสาวบ้านโพนเต้นรำวง
พี่ไหมจะไปไหนล่ะลูก โอ้มันจะมานำมามันก่อนเถอะ
สาวลำวงกำลังขึ้นหลาดหาน
อีหล่าก็นี่ลูกใครขึ้นออก
ไปใครก็คือวะ
ถ้าเบิ่งเขาแห่เหมือนพ่อนจน
<laughs>
ซื้อขบวนกากเสร็จเลย
นางรำตั้งแถวเสร็จก็ขออนุญาตเปิดซาวเลยนะครับ
เอาไหม
ได้เวลาช่วยกันตั้งช่วยกันรื้อ ไม่เคยถือเอาความเหนื่อยเป็นนิสัย
คนกำลังล่ำมา
ค่าตัวน้อยติปไม่ได้ไม่เป็นไร ขอเพียงได้น้ำใจจากแฟนๆรอยยิ้มหวานๆประสานเสียงปรบมือเป็นกำลังใจให้กับทีมงานพวกเขาเหล่านี้ด้วยครับ และกลุ่มศิลปินกลุ่มแรกที่จะมอบความสุขสนุกสนานด้านหน้าเวทีให้กับแฟนรำวงในค่ำคืนอันเป็นมงคลนี้ คืออาจารย์นักดนตรี อาจารย์นักดนตรีเปรียบเสมือนครูผู้สามารถคือนักปราชญ์คือผู้รู้อยู่เบื้องหลังรำสวยละออบนฟลอร์เวที
สาวบ้านโพน เอาแล้วปะกุงกับนี่ ปะกุง
เอาได้เชิญแขกผู้มีเกียรติทุกท่านนะครับลุกขึ้นยืนเพื่อแสดงความจงรักภักดีต่อสถาบันครับ
อันนี้โม่โม่โม่ยายเสียบทั้งหมด <laughs> ยืนแล้ว
ลงกลางเผ่าไทย ศูนย์รวมใจชาวไทยทาถึงกายมอง แดดฝนไม่คิดนำพา รวมสุ
คนยังมีมาอยู่
ทุกหรือสุขี มา ส่งเพลง
เอาฟอนละนี่
กีตาร์ดำไม่ออกครับมอนิเตอร์กีตาร์ดำ กีตาร์ดำไม่ออกครับ
มาหน่อย
จริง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 ได้ปะ
เชิญดำเข้าที่ครับ
เอาเสื้อชุดมืดพอไทยแล้วเนาะ เขาก็ยังกับเปลี่ยนแต่ว่าเขาส่ง
มี มีเป็นล่ะ
ชุดชุดมาแต่เช้ามาได้
คนเริ่มมาละ
ครับก็ สิบนิ้วขอกราบนมัสการ
คนเริ่มมาละ
หลวงพ่อพระครูโพชัยพัฒนคุณเจ้าคณะอำเภอคำม่วง ที่เคารพอย่างสูง ท่าน กำนันประวิตร วงษ์เจริญท่านรองไพศาลยุรตา รองนายกเทศมนตรีเทศบาลโพนมีการอัญเชิญพระอุปคุตนะครับ
คนเริ่มนั่งมาละ
เพื่อมาปกปักรักษา การจัดงานบุญประเพณีบุญสี่ของบ้านโพนเรา
ครับอาจารย์รองไพศาลครับ อาเชิญแขกผู้มีเกียรติทุกท่านนะครับผมรอบฟรีบาร์ครับ เรียนเชิญนะครับรอบฟรีบาร์นะครับจากบ้านนาด้วยรักเชิญครับเชิญครับ
โอบานาบนฟ้า ไม่อำนวยโชคไม่ช่วยบ้านนา กลางระทม แงนมองดูฟ้าโอ้บ้านนาที่เคยชื่นชมบัดนี้บ้านนาระทมชื่นคมเพราะความแห้งแล้ง โอ้ชาวนาน้ำตาไม่ปลอบใจ เล่ร่อนไปจากนาเพราะข้าศึกแรง จำใจจากแรงดังธรรมชาติกันแกล้งหมดแรงแล้วเราบ้านนา โอ้ โอ้ โอ้โอ้ โอ้ โอ้ละนา โอ้ฟ้าไม่เมตตาต้องจำจากจรจากก่อนที่เคยส่งที่บ้านนา ไม่อยากจะจากจากไอ้ผู้ที่รวงบ้านนานา
มอนิเตอร์มอนิเตอร์กีตาร์ดำครับมอนิเตอร์กีตาร์ดำขึ้นอีกนิดนึงครับ โอบ้าแรกของท่านใดครับผมรอบเหมาหรือว่ารอบบัตรฟรีครับ
เออเรียกน้อยไปหาแม่แม่มันแม่มันติดระวง
ไม่ทราบว่าบัตรเหมามีหรือเปล่าครับรอบแรกรอบแรกท่านใดครับ
ว่าอาบน้ำ โอ้น้องเอ๋ยไม่นึกเลยจะเป็นไปได้ ถึงราชสีมาบ้านป่าพงไพร หนีไกล ไปแล้วเรือ เจ้ารู้ไหมแจ่มจันทร์ ที่นอนฝันถึงวันโดดเดิน คืนวันที่นั่งโศกซึม สะลือสะลึม เหมือนคน ติดยา กลับมาเถิดเนื้อทองพ่อแม่น้องเฝ้าเรียกหา อย่าลงเออ บางกอกเมืองฟ้า กลับมา ให้พี่ชื่นใจ มาอยู่บางโพเถิดนา เมืองโสภานครกว้างใหญ่ สนานสนุกกันเข้าใจ ที่วิ่งไกลน้องเมื่อพบอายพี่เฝ้ากอดน้องกอดสัญญา คืนเดือนหงายก็บิน
เอาละพักกิแสบมือละแสบอย่านอนละ